สวัสดีนะครับผม ก็เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ปะ สองพันยี่สิบห้า ก็โอเคครับ ก็ได้ไปแข่งทัวร์นาเมนต์ของอะไรอะ โชเนนเหรอ ใช่ไหม ชื่อเพจเขาอะ นั่นแหละครับ ที่อ้ำ อ้ำจัดนะครับ บี พี่บีจัด พี่อ้ำจัด นั่นแหละครับ ก็คือได้ไป อ่า เอาเป็นว่าได้ไปเล่นมาแล้วกันที่บ้านเพื่อนอะ ที่เขาจัดว่าจะจัดทุกวันอังคารนะ ทุ่มครึ่งนะ ใครสนใจก็ไปได้นะครับผม สนุกดีครับ มีแต่ตัวตึงๆฮะ ก็เป็นการจัดครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบสี่นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ปีนี้โทฟี่มาไวนะครับ ได้ที่หนึ่งมาครับผม อื้อหือ ปรบมือครับ ก็ผมรู้แล้วว่าจุดอ่อนของผมอยู่ที่ไหน ตรงไหนนะครับ ก็คือจุดอ่อนแรกเลยเนี่ย นี่คือทีมผมก่อน คือผมเล่น Phoenix ได้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ แต่ว่ามันก็มีช็อตที่ว่าตีออกได้อะนะ แต่ว่า Phoenix อาจจะเป็นจุดอ่อนของทีมผมตอนนี้นะครับผม ที่ทำ ทำ ทำคะแนนให้ผมได้เยอะเลยนะ คือวีลอสนะ วีลอสผม สามหกศูนย์ เฮกเนี่ย ผมเคาน์เตอร์ได้แบบดีอะ เคาน์เตอร์ดี เคาน์เตอร์เขาออกสองบ้าง เคาน์เตอร์ออกสามบ้างนะครับผม แล้วก็ เอ่อ มันมีช็อตที่ชนะพวกแบบ เก้าหกศูนย์ บอล เก้าหกศูนย์ ฟรีบอล ด้วยนะครับ ก็แจ่มเลยนะ แต่ผมใช้สีเขียวนะตอนนั้น แล้วก็ดากูลที่ผมหลังจากที่ได้โลลัสมานะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็คือผมยังเล่นตัวนี้ไม่ได้จริงๆ ผมก็เลยเอามาใส่ให้กับโคโบลดากูลซะเลยนะครับ เก้าหกศูนย์ นะครับผม ก็คือยกสต็อกคอมโบของตัวเนี้ยมาใส่ให้ดากูลนะครับ ก็ดีครับ งัด งัดแรงครับ เหมือนมันต่ำขึ้นแล้วมันงัดเขาแรงขึ้นออกสองออกสามบ่อยนะครับผม และช็อตถ้าเจอ เจอ เจอตัวโจมตีด้วยกันเนี่ย มันก็ดูดเขาคืนได้นะ ถ้าเหมือนจะเสียเปรียบแต่ว่าดูดเขาคืนได้ ก็ได้คะแนนเยอะ Phoenix ก็ ก็ดีแหละครับ มันเป็น แต่ว่ามัน ผมเล่น Phoenix ไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ก่อน Phoenix มันเป็นตัวความหวังผมเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นดากูลแทนแหละ ก็ อ่า อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่สองที่ผมทำผลงานได้ดีคือทีมผมไม่ได้ไปด้วยนะครับผม คือพอทีมผมไม่ได้ไปด้วยเนี่ย มันไม่มีคนก่อกวนสมาธิกันเวลาชูตครับ ก็คือผมชูตคมทุกช็อตเลย ไม่มีชูตเสีย ไม่มีชูตออก ไม่มีชูตไม่ดีเลยนะครับผม แต่ไม่ได้โทษเพื่อนนะ <laughs> สมาธิเราไม่ดีเอง แล้วก็แต่อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเพื่อนไม่ไปเนี่ย คือมันไม่มีใครให้คุยด้วยตลอดเวลาครับ พอมันไม่มีใครเมาท์มอยให้ตลอดเวลาเนี่ย ช่วงที่ผมไม่ได้แข่งอ่ะ ผมก็คือนั่งดูทุกคนครับ เออ ก็นั่งดูที่เขาแข่งกันอะมันทำให้ผมรู้ว่าคนไหนใช้ตัวอะไร combo อะไร ก่อนเรียงลำดับ bey ยังไง เออ ประมาณเนี้ย ผมก็เลยรู้ว่า เออ ผมจะเจอใครแล้วผมก็ต้องเรียง bey ยังไงให้ได้เปรียบ bey เขานะครับผมประมาณนั้น เนี่ยแหละครับสองข้อที่ว่า ที่ว่ามันแปลกๆไปนะ จากการที่ผมได้ไปในวันนี้ครับผม รางวัลก็คือโคโบเด็กสีเคลียร์นะ สีใสอะสีขาวใสๆ แต่ว่ายังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเอาอาทิตย์หน้า เพราะว่าเขาลืมเอามาหรือว่าส่งไม่ทันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเอาอาทิตย์หน้า เพราะว่ายังไงเราก็กะจะไปเล่น อังคารอยู่แล้ว อังคารก็จะไปเล่นที่นี่ถูกไหมบ้านเพื่อน คาเฟ่บ้านเพื่อน และวันศุกร์ก็จะมีกัปตันการ์ดนะ แล้วก็ส่วนของ เอ็น บี ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ แต่ เอ็น บี ก็จะถ้าไกลมากๆก็อาจจะไม่ได้ไปนะครับผมก็คือจะมีอย่างเงี้ยครับส่วนของ เค ซี นี่ เออ แล้วประเด็นคือ เค ซี อาทิตย์นี้ดันมาจัดใกล้มาจัดเวสเกต แต่ผมดันไปลงทะเบียนจะไป เอ็น บี ไปซะแล้วนะครับผม เพราะว่า เอ็น บี เขามีแข่งคัดเกียร์ด้วยไง เออ ก็เลยจะลองไป ก็คือปีนี้เป็นปีที่ดีนะ ได้มา ได้มาสองขึ้นมาสองโพเดียมแล้ว เป็นคัดเกียร์อันหนึ่งแล้วก็เป็นตัว beyblade อันหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูว่าปีนี้มันจะเป็นปีของเราไหมนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูทีมที่เล่นนะครับผมก็คือ Wizard Rod สามหกศูนย์ Hex อ่าอ่าส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้เปิด แต่ว่าผมจะชูดหลบนะ อันนี้คือมันมันซ้อมนิดนึงอ่ะ ก็คือซ้อมชูดหลบให้ได้ สมมุตินี่คือสนามใช่ไหมสนามนะ เราชูดตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมผมจะชอบเล่นฝั่ง X ไม่ได้เรียกว่าชอบหรอก เล่นว่า เนี่ยที่ว่านี่ X ตีมมันจะออกทางนี้ใช่ไหม แล้ว over อยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะอ่ะผมจะถนัดอยู่ฝั่งนี้ เพราะเวลาผมชูดอ่ะ ก็คือจะว่าฝึกก็ฝึกไม่ฝึกก็ไม่ฝึกนะ ผมชูดแล้วมันดันแบบไหลไหลย้อน เนี่ยเป็น reverse extreme มา มาค้างอยู่เนี้ย คือชูดให้ได้ให้มันมาค้างอยู่เนี้ยสักสองสามวิอ่ะ ตัวตีเขาขึ้น extreme ไปเขาจะขึ้นวืดสักสองสามครั้งอ่ะ เราก็รอดแล้วนะครับผมต่อไปเป็นโคโบลดากูนนะเก้าหกศูนย์โลลัสอ่ะ อย่างที่บอกไป ก็ อันนี้ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ คือผมชูดลงตรงกลาง ก็คือผมเลือกฝั่งนี้ถนัดฝั่งนี้อยู่แล้วใช่ไหมไอเนี่ยมันเป็นตัวหมุนซ้าย พอผมชูดให้มันลงแบบปกติอ่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าไต่ extreme แล้วมาตีเลยไต่ extreme แล้วมาตีเลยนะครับผม ก็คือคนที่ถนัดฝั่งนี้ก็ควรจะมีดากูนติดไว้หน่อย หรือใครจะเล่น E ก็ได้นะ เอาจริง E มันก็ยังเป็น meta ที่ดีอยู่นะผมว่า แล้วผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ย E ไม่ค่อยแตกละ ไม่เหมือน E ล็อตแรก บิด E ล็อตแรกแตกบ่อย ตัวที่สามนะครับ ปกติแล้วผมจะใช้ Phoenix หนึ่งหกศูนย์ รัดใช่ไหม แต่ว่าช่วงนี้ผมเล่นหนึ่งหกศูนย์รัดแล้วมันแปลกๆ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผม ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสามเจ็ดศูนย์รัด อืม ก็ดีขึ้นหน่อย แต่ก็ยังมีช็อตที่ว่าใกล้ๆจะหมดอะ ช็อตที่เราใกล้ๆจะหมดแล้วเจอตัวตีที่เขามีดีๆ เช่น ไทแรนโนบีด บัตเตอร์ นะครับ วานอะไรพวกนี้ แล้วถ้าเกิดเราไปเผลอใกล้หมดอะ โดนแง่งปุ๊บ ออกโอเวอร์ง่ายมาก อืม นะครับผม แต่ถ้าเกิดชูดดีๆ สปิน Phoenix พวกสายโจมตีได้หมดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ต่อหรือจะเปลี่ยนนะ ถ้าเปลี่ยนจะอาจจะเป็นเป็นตัวนี้ที่ยังไม่มั่นใจนะครับผม ก็วันนี้ก็ไปคนเดียวนะ อย่างที่บอกก็ได้แค่แบบนัดชิงอ่ะ ฝากเขาพี่เขาถ่ายคลิปไว้ให้นะผม ก็มีคลิปมาให้ดูแค่นัดชิงนะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ฝากติดตามด้วย แล้วเดี๋ยววันศุกร์มาดูว่า ถ้าไม่มีไม่อยากคิดมากก็คือเล่นทีมเดิมมาแหละ ไปเล่นกับตันการ์ด เดี๋ยวไปเล่นทีมเดิมเลย แบบนี้เลย แต่ว่าหรือว่าอาจจะมีบัสเตอร์ หนึ่งหกศูนย์ ลัส ก็ดูกันอีกทีนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวท้ายคลิปให้ฝากไปดูนัดไอแมตช์ชิงนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม คลิปนี้ลาไปเท่านี้ก่อน ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
ไม่ได้ไม่ได้อย่า
เตรียมตัวพร้อม ready set three two one go shoot
ไอ้เหี้ยรู้เลยว่าต้องโดนปากบอ
สามคะแนนลูกที่สอง
L
โชว์ blade
L L ใช่โรลัส
พร้อม ready set
ไอ้ยา ยา
three two one go shoot
เดี๋ยวเตรียมมือ
เออมันเฉือนทำไมเอาเฮ้ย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 ยังไงยังไงมันน่ากดมันน่ากดเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งอยู่ตั้งอยู่
ตั้งตั้ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น่าเฮ้ย